ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ครูก็จะมา แนะนำนะครับแนวทางของการทำงานการประกวดการวาดภาพระบายสีแบบป๊อบอัพ ในกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดนะครับนี่ก็เป็นรูปแบบ ของ การประกวดแบบใหม่นะครับ ซึ่งครูก็ได้ คิดในรูปแบบให้มีความแปลกใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นชิ้นงานที่ครูกุ๊กได้ออกแบบแล้วก็ทำเป็นแนวทางสำหรับให้นักเรียน ได้มี แนวทางในการสร้างงานชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เมื่อเราตัดกระดาษเรียบร้อยแล้วก็จะ อย่าเพิ่งพับนะครับนักเรียนเราก็ต้อง กางออกอย่างนี้ก่อน ซึ่งเราก็จะต้องวาดภาพลงไป ที่ด้านบนเลยนะครับด้านซ้ายที่ครูกุ๊กได้ ร่างภาพไว้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ด้านบนก็จะเป็น บรรยากาศของเขาเรียกว่า อากาศแจ่มใสนะครับ ก็จะมีพระอาทิตย์มีภูเขาด้านบนก็เป็นท้องฟ้าครับอันนี้ยังไม่ได้ลงสี ต่อไปก็จะเป็นด้านล่างก็จะเป็น ที่สำหรับออกกำลังกายก็คือ ที่สำหรับเด็กคนนี้ก็ กำลังออกกำลังกายนะครับ ซึ่งครูก็ได้คิดว่าการที่เราจะหลีกเลี่ยงกับยาเสพติดเราต้อง ออกกำลังกายนะครับเราก็วาด เด็กกำลังออกกำลังกายคือการวิ่งนะครับ นักเรียนอาจจะ ชอบ การออกกำลังกายแบบอื่นนะครับ ก็สามารถวาดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายก็จะมีเด็ก ซึ่งถือป้ายรณรงค์นะครับ ให้ เลิก ยุ่งกับยาเสพติดนะครับอันนี้เราก็เอา ยาเสพติดแล้วก็มีเครื่องหมาย กากบาท ให้เป็นสัญลักษณ์นะครับ เป็นการไม่ยุ่งกับยาเสพติดนะครับ ก็ให้โฆษณาให้กับคนอื่นได้รู้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ รับประทานผักและผลไม้ครับครูก็หยิบยก อันนี้เป็นมังคุดนะครับ ซึ่งเป็น ผลไม้ที่ครูชอบกินนะครับมีแครอท มีข้าวโพดนะครับ มีผักกาด แล้วก็มีสับปะรดนะครับอยู่ข้างล่าง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ครูคิดว่าตรงนี้ครูจะทำเป็นรูปพลัง เป็นพลังของเขาเรียกว่า คนที่ไม่ติดยาเสพติดก็จะมีพลังในด้านบวกนะครับ ก็คือ ก็จะมีความสดใสแข็งแรงนะครับครูก็ใช้ สีเป็นการไล่น้ำหนักระหว่างเป็นสีเขียว สีเหลืองและสีฟ้านะครับ ซึ่ง เป็นสีที่มีความสดใสนะครับทุกคนก็ถ้าเราไม่ติดสิ่งเสพติดนะครับ เราก็จะมีความสดใสร่าเริง ก็มีความสุขนะครับอันนี้ก็เป็น พื้นที่ของด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของถ้าเราไม่ติดยาเสพติด เราก็จะนะครับ เป็นอย่างที่ครูกุ๊กได้อธิบาย ในการสื่อความหมายของภาพนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่า ป๊อปอัพนะครับซึ่งเราก็ให้นักเรียนวาดและก็ต้องตัดนะครับตัด ออกมานักเรียนก็ต้องออกแบบนะครับว่านักเรียนจะทำตัวการ์ตูนแบบไหนนะครับอันนี้ครูกุ๊กก็คิด ว่าก็เป็นเด็กผู้ชายนะครับซึ่งกำลัง นี่ก็ใส่แมสด้วยเพราะว่าเป็นช่วงโควิด ก็ทำท่าของการ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับก็ทำท่าแบบจริงจังนะครับ แล้วเขาก็ใส่เสื้อสีขาวนะครับสีขาวก็หมายถึงความบริสุทธิ์เหมือนกับที่เราได้เดินรณรงค์ เราก็จะใส่เสื้อสีขาวเพื่อเขาเรียกว่า มีความบริสุทธิ์มีความเขาเรียกว่าห่างไกลจากยาเสพติดนะครับกางเกงก็เป็น สีฟ้านะครับซึ่งสีฟ้าก็สื่อถึงความสดใสเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรา ตั้งขึ้นมาแล้วนะครับนักเรียนก็จะเห็นเนี่ยครับด้านหลังตรงนี้ที่ครูกุ๊กได้ทำพลังไว้ นี่คือเขาเรียกว่า ภาพทั้งสองภาพมันก็ต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับ ตรงนี้นักเรียนก็ต้องตัดกระดาษนะครับซึ่งอันนี้นักเรียนต้องมาเอาแบบที่ห้องครูกุ๊กนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับนักเรียนก็ต้องเขียนแนวความคิดนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ยด้านบน นะครับเดี๋ยวชี้ดูนี่ตรงนี้เป็นแนวความคิดนะครับก็คือให้นักเรียนเขียนแนวความคิดของการวาดภาพ การต่อต้านยาเสพติดตรงนี้นะครับนักเรียนก็ตีเส้นโค้งนะครับก็จะ ใช้วงเวียนก็ได้นะครับหรือว่านักเรียนอาจจะขีดเส้นเป็นเส้นโค้งหรือว่าเส้นตรงก็ได้ นักเรียนก็ นักเรียนวาดอะไรก็สื่อความหมายอะไรก็เขียนลงมาเพื่อเวลาครูตัดสินนะครับครูก็จะอ่านแนวความคิดของนักเรียนว่านักเรียน สื่อภาพวาดการต่อต้านยาเสพติดอย่างไรนะครับอันนี้เป็นด้านที่ ดีนะครับคือเรียกว่าแง่บวก ต่อไปด้านหน้านี้ก็คือแง่ลบนะครับสังเกตได้ว่าก็จะมีตัวการ์ตูนอีกหนึ่งตัว ก็จะเป็นรูปบุหรี่นะครับบุหรี่ ซึ่งนักเรียนเวลาวาด การวาดการ์ตูนหรือว่าวาดภาพให้สื่อความหมาย มีสิ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับ นักเรียนสังเกตที่ใบหน้าของ บุหรี่ตัวนี้นะครับก็มีความเขาเรียกว่า โกรธแค้นแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าการสื่อความหมายในเรื่องของยาเสพติดนั้น มีความเขาเรียกว่าอันตราย มีความรุนแรง แล้วก็มีแต่โทษนะครับไม่มีสิ่งไหนดีเลย นะเมื่อเราเสพเข้าไปแล้วมันก็จะเกิด อันตรายต่อร่างกายและทำให้เสียสุขภาพนะครับ นี่ครูก็ทำเป็นบุหรี่นะครับ มีแขนมีขา อันนี้ก็คือตรงที่เขาจุดไฟแล้วก็สูบเราจะสูบดูตรงนี้ครับ นี่เราก็ ทำสองด้านนะครับส่วนตรงนี้ครูก็ยังไม่ได้วาดขึ้นมานะครับ แต่ครูก็ได้คิดไว้แล้วว่าจะวาดอะไรนะครับ ก็คือครูก็จะวาดเป็นกะโหลกนะครับ ซึ่งครูว่าไปเจอแบบหนึ่งมาครูก็จะเขียนลงไปตรงกลางตรงนี้ใหญ่ ๆ ก็คือกะโหลกตรงนี้ก็จะเป็นหัวหน้าของเขาเรียกว่ายาเสพติด ซึ่ง ถ้าใครมาอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ เป็นด้านของสิ่งเสพติดนะครับ เป็นสิ่งไม่ดีครูก็จะวาดเป็นแบบสีโทนร้อนนะครับ เป็นสีแดง สีเหลือง สีเข้มๆนะครับเดี๋ยวภาพเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อนักเรียนวาดภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับนักเรียนก็ประกอบ ต้องวาดเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ประกอบ วิธีการประกอบก็ เราจะใช้สกอตเทปแปะด้านหลัง เราก็จะตั้งแบบนี้ อยู่คนเดียวนะครับ กับกระดาษแบบนี้ กระดาษด้านนี้ก็จะแปะด้านหลังตรงนี้ เราใช้สกอตเทปแปะตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ เขียนชื่อใช้เลขที่นะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบนะครับ เป็นการทำป๊อบอัพนะวันต่อต้านยาเสพติดนะครับมาก็ขอให้ทุกคนนะครับ แสดงฝีไม้ลายมือนะครับ มาใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็วาดภาพออกมาให้สื่อความหมายถึงการต่อต้านยาเสพติดนะครับ ซึ่งหัวข้อที่ครูกุ๊กได้ตั้งเอาไว้นะครับ ก็คือ ใช้จิตยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติดนะครับ นะครับ และ ครูกุ๊กก็จะรอชมผลงานและ รอคนเก่งนะครับ ในการ ได้รับรางวัลจากทางโรงเรียนนะครับ นะครับ อันนี้ก็ เป็นการแนะนำในเรื่องของการทำศิลปะชิ้นนี้นะครับเต็มที่นะครับทุกคนสวัสดีครับ